กราบสวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ๆคุณน้าคุณอาคุณลุงทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วพี่ๆบอย พระรองนะครับ EP นี้เป็น EP ที่251 EP ที่251แล้วนะครับ เหมือนเดิมพี่ๆตามสโลแกนตามสไตล์เรานะครับ พระย่อยๆพระรองๆนะครับ บอย พระรองรับประกันแท้ ให้ทุกรายการพี่ๆถึงจะเป็นพระย่อยพระรองนะครับ แต่ เล่นแท้นะครับ เล่นแท้นะครับอันไหนที่วัดตาวัดใจวัดดวงเดี๋ยว ที่มันๆน่ะพูดง่ายๆภาษาเซียนเขาบอกหน้ามันๆน่ะถ้าได้มา ถ้าใครอยากดูเดี๋ยวมาทำให้สัก EP พี่ๆ <laughs> หลายๆท่านนะอยากได้เหมือนกันพวกพระปิดตาพระสมเด็จพระอะไรอะ ที่เป็นบรรจภาคีมันๆน่ะ ก็พอถ้าจะว่าไปก็ยังพอหาได้อยู่นะพี่ๆแต่ว่า บอย พระรองไม่ได้เอามาแค่นั้นเองนะครับ กลัวมันโอกาสแท้มันยากอะพี่ๆถ้าพูดตามตรงนะครับ โอกาสแท้มันยาก แต่ถ้าใครอยากดูนะเดี๋ยวจะมาจัดให้สัก EP พี่ๆเดี๋ยวขอเวลารวบรวมก่อน <laughs> มาเอาของเราดีกว่า นี่เลยนะครับชุดนี้จะเป็นพระชุดเยอะนะ EP 251 นี้นะครับใครดูสวยดูชอบดูถูกใจนะครับ 0655864932 มีปลายทางนะครับมีค่าส่ง50 บาท โอเคนะพี่ๆสำหรับพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะครับนี่นะ สำหรับคุณน้าคุณอาที่เช่าหากันประจำรู้อยู่แล้วนะครับ มาชุดแรกเลย นี่ชุดแรกลงใต้ไปก่อน นี่อันนี้เหรียญซองเดิมนะครับเหรียญประจำจังหวัดสงขลาไหมอย่างนี้พี่ๆ เนี่ย น่าจะซองเดิมๆเลยนะนี่ นี่นะหนึ่งเหรียญนี่เหรียญจังหวัดสงขลา แล้วก็จะเป็นหลวงปู่ทวด อันนี้ออกวัดวีระโชตินะ วัดวีระโชติข้างหลังเป็นสมเด็จโตพร้อมซองเดิม สองแล้วนะ สามก็จะเป็นหลวงปู่ทวดอันนี้ออกที่ไหนไม่รู้นะครับเป็นเนื้อออกน้ำตาลนะครับ สี่นะครับอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดออกที่วัดประชุมราชปทุมธานีนะครับ สี่องค์แล้วนะ ชอบค่อยเอาไปนะพี่ๆนี่ที่ห้าเป็นอย่างนี้นะครับ ชอบค่อยเอาไปนะ ห้าองค์นี้ ห้าองค์นี้เอา80ได้ไหมพี่ๆเป็นพระชุดเอาชุดละ80ชอบปิดมานะเอา80 บาทนะ ชุดที่หนึ่งผ่านไปหลวงปู่ทวดกับเหรียญสงขลาเหรียญจังหวัดสงขลาเหรียญเดียวก็น่าจะคุ้มแล้วนะ <laughs> ชุดต่อมาจะเป็นชุดนี้พี่ๆเป็นชุดสมเด็จแล้วกัน นี่ มีใครรู้ไหมอันนี้ผมไม่รู้ที่นะครับสมเด็จหลังยัน5แถว นี่เนื้อหาก็ ประมาณนี้ ประมาณนี้ หลังยัน5แถวนะ อันนี้รู้อยู่อันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะ สมเด็จรูปเหมือนหลวงพ่อเดิม หลังยันพุทธซ้อน บางคนก็บอกว่ายันกันปืนนะนี่เป็นยันแบบเนี้ย นี่แล้วก็อันนี้จะเป็น รูปเหมือนนั่งเสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่าน นี่3แล้วพระผง อันนี้จะเป็นสมเด็จวัดถนนหาดใหญ่อะ เนี่ยมีใครรู้จักไหม เนื้อออกฟูๆนะนี่อันนี้ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน4แล้ว5ก็จะเป็นสมเด็จ อันนี้ก็ออกฟูๆเหมือนกัน วัดทับกระดานมีใครรู้จักหรือเปล่าวัดทับกระดานนี่ นี่เนื้อสวยนะ อันนี้จะเป็นสมเด็จคะแนนหลวงพ่อแพรนะพี่ๆชุดนี้ซองเดิมๆอันนี้6องค์6องค์นี้ก็80 บาทนะพี่ๆ6องค์นี้ก็80 บาทนะ ลองดู ตกองค์ละ10 กว่าบาท เดี๋ยวนะแยกไว้ก่อน สมเด็จนี่ไอ้พระเนื้อผงนี่ จะหักง่ายนะทีก็ส่งยากเหมือนกัน มาชุดนี้อีกชุดนี้จะเป็นนี่อันนี้ตอนแรกผมไม่รู้จักนะหลวงพ่ออะไรพอไปดูอ้าวหลวงพ่อทองนี่หว่าพี่ๆนี่หลวงพ่อทองสุทธสีโลหลังแบบนะ นี่หลังแบบน่าจะปี65นะพี่ๆนั่งเมฆ นั่งเมฆหลวงพ่อทองปี65อันนี้เสียดายอ่ะ เข่าบินอันนี้ผมไม่รู้จักเหมือนกันนะที่ไหนเนี่ย ตอกทอพอนะ แต่บินไม่เป็นไรแถมไปถือว่าเป็นผ้าชุดแล้วกัน อันนี้เป็นกีบบัวหลวงปู่บุญมาพี่ๆนี่หลวงปู่บุญมากับหลวงพ่อทอง แล้วก็อันนี้ไม่รู้ที่ อันนี้ก็ไม่รู้ที่นะเจ้าสัว หลังยันแบบนี้ อันนี้ปิดตาหลวงปู่เกี้ยงนะสภาพก่อนๆหน่อยนี่ หลวงปู่เกี้ยงวัดเนินสุทธาวาสเกจิ เมืองชลบุรี แล้วก็อันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ นางกวัก เหนือดิน ไม่เก่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ชุดนี้กี่องค์ชุดนี้7องค์นะ7องค์นี้ก็80 บาทนะพี่ๆนี่หลวงพ่อทองกับหลวงปู่บุญมาก็คุ้มแล้วได้หลวงปู่เกี้ยงได้นี่ไปด้วย อ่ะ80 บาทชุดนี้ สำหรับใครรอชุดเลี่ยมนะยังมาไม่ถึงพี่ๆ ของยังมาไม่ถึงเอาหลวงปู่บุญมามีโค้ดด้วยนะ พ่อทองมีไหมพ่อทองไม่มี อ๋อพ่อทองมีเลขตรงนี้นะ ปู่บุญมามีโค้ด สำหรับใครรอชุดเลี่ยมพระยังมาไม่ถึงนี่ชุดนี้สวยนะคนชอบเยอะ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะผมก็ลืมไปละของหลวงพ่อลำไยนะ หลวงพ่อลำไยวัดสแกพี่ๆสาย ลูกศิษย์สายหลวงปู่ดูวัดสแกนี่ พระศรี นี่ไงพระศรีอริยเมตไตร นี่หลวงพ่อลำไยพี่ๆสายหลวงปู่ดูข้างหลังเป็นหลวงปู่ทวด นี่สององค์ชุดนี้คุ้มนะผมว่านะ แล้วก็ ไม่รู้ รุ่นหนึ่งนะครับอันนี้ไม่รู้ที่ไหน อันนี้ก็ไม่รู้ที่นะนี่ขุนแผนนะครับชุดนี้จะเป็นออกขุนแผนนะครับ อันนี้หลวงพ่ออะไรเอ่ย พายเรียกทรัพย์นะครับ หลวงปู่แขก นี่ปู่แขกใครรู้จักจัดไป แล้วองค์สุดท้ายองค์นี้ เคลือบแล็กชานี่สวยดีนะข้างหลังเนี้ย หลวงพ่ออะไรเนี่ย อ่านไม่ออกอ่ะ สวย ชุดนี้ก็80 บาทนะพี่ๆนี่ใครไว้ใครได้80 บาทนะ ขุนแผนนะครับ วางไว้นี่ ต่อไป จะเป็น ชุดนี้จะได้น้อยหน่อยนะเพราะว่า มีองค์นี้อันนี้ซุ้มกอพี่ๆซุ้มกอ เขาเรียกว่าซุ้มกอหลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่อยี เนื้อดำนะครับยังพอมีหน้ามีตานะครับหลวงพ่อยีวัด ดงตะกอนเอ้ยวัดอะไรนะวัดดงอะไรนะ ดงตะก้อนทอง พิษณุโลก นี่ข้างหลังเป็นตาปั๊มอย่างนี้นะครับ หายากนะพี่ เห็นขายกันแพงเหมือนกันนะ ใครรู้จัก ใครชอบค่อยเอาไปนะอันนี้เป็นซุ้มกอนะเขาเรียกว่าซุ้มกอ อันนี้พระผงหลวงปู่ชู วัดนาคปก สองแล้ว สามอันนี้จะเป็น พระลีลา หลังสามรวยอ่ะหลวงพ่ออะไรนะที่อยู่ทางจันทบุรีอ่ะ ผมลืมไปแล้ว นี่บางทีก็ลืมนะ อันนี้เป็น พระรอด พารอดน่าจะออกทางเหนือนะเนี่ยมันตอกเลข14หรือ15เนี่ยหรอก ผมก็จำไม่ได้นะบางทีก็จำไม่ได้หรอกพี่ๆบางทีก็ต้องไปหาข้อมูลบางทีก็ไม่รู้ อันนี้เคยเห็นอยู่เคยเห็นแวบๆอยู่ที่มีเลขอย่างเงี้ยที่เป็นตา แบบเนี้ย เนี่ยชุดนี้ก็80 บาทนะ เนี่ยองค์นี้องค์เดียวก็น่าจะคุ้มแล้วแหละพี่ๆขายกันแพงด้วยบางคนขายได้หลายร้อยเลยนะ บอย พระรองเอา80 บาท ชอบค่อยเอาไปตาม สโลแกนเรา แล้วก็เหรียญนี้ เหรียญนั่งบัลลังก์ อันเนี้ยผมไม่รู้ว่าเป็นบล็อกอะไรนะพี่ๆบางคนเขาแยกบล็อกนะ ปี39เนี่ย เนี่ยพระดูง่ายๆเลยนะครับ นี่ประกันแท้ให้ละกัน เนี่ย กระบี่ยาวกระบี่สั้นอะไรไม่รู้เนี่ยกระบี่มีปอกเนี่ย เนี่ยโอ้โหนี่ดูง่ายๆเลยพี่ๆอย่างนี้เอาเท่าไหร่ดี เอา นี่ตัวตัดพี่ๆไม่มีซองนะปกติจะมีซองไหม ถ้าจะเนื้ออัปปาก้าเอา100 เดียวได้ไหมพี่ๆอย่างเงี้ยเหรียญในหลวงนั่งบัลลังก์นะครับ เอา100 เดียวได้ไหมถ้าได้ก็ปิดมานะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ปี42อันนี้พร้อมซองเดิมนะอันนี้มีซอง สวยด้วยนะเหรียญนี้ผมออกมาส่องดูก็สวย อ้าวแกะไม่ได้ทั้งนั้น แป๊บหนึ่งนะพี่ๆบทจะแก่ยากก็แก่ยากขึ้นมา ได้ละ สิใครที่ชอบเหรียญรัชกาลเหรียญในหลวงครับ นี่โอ้โหองค์นี้วิบวับเลย นี่ สวย อันนี้ปี42นะพี่ๆ พ.ศ. 2542นี่สะท้อนเลย นี่นะ นี่ใครชอบซองเดิมนะพี่ๆอันนี้ก็100 เดียวนะ กระทรวงมหาดไทยนะครับ ที่ซองพิมพ์ว่ากระทรวงมหาดไทย100 เดียว ชอบค่อยเอาไปแล้วก็เนื้อดินจะเหลือ องค์นี้อีกองค์หนึ่งนี่ สมเด็จอนุสรณ์100 ปีนะครับ เจ้าคุณนอนะครับ วัดเทพศิรินทร์ ปลุกเสกพิธีใหญ่นะอันนี้มันหาข้อมูลง่ายเนาะพี่ๆเนาะเดี๋ยวอันนี้ ปลุกเสกพิธีใหญ่เกจิมากมาย สายนครเอ้ยสายสุพรรณสายนครปฐมสาย ไออยุธยา ปลุกเสกกันเพียบเลยนะ นี่ พ่อเปิ่น พ่อเปิ่นก็น่าจะมาหลวงพ่อเปิ่นพ่อสวัยพ่อแย้มพ่อพุธ วัดกลางบางพระสายนครปฐม สาย ไออยุธยาก็น่าจะมีหลวงพ่อสามทหารเสือมาหมดเลยนะพี่ๆพ่อ ปู่ทิมพระขาวนะครับ พ่อเมียน พ่อมีนะครับ ปู่เพิ่มก็มา ปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว พ่อแม้น วัดหน้าต่างนอกพ่อภู วัดไผ่ล้อม พ่อภูนครปฐมก็มานะวัดหลวงพ่อภูเอ้ยหลวงพ่อภูวัดไผ่ล้อม นี่อ่ะ ก็พอที่รู้นะ อันนี้จะเป็นสมเด็จข้าวสารดำไม่รู้ที่ อันนี้ไม่รู้ เพราะว่าเป็นสมเด็จก็เลยจับชุดเข้าไปเลย ข้างหลังจะเป็นยันแบบนี้นะ ใครรู้ใครชอบ มันจะมีวัดหนึ่งอ่ะวัด ที่ปาจีนอ่ะ อันนั้นอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะ วัดไอ อะไรที่ปลุกเสกสองประเทศอ่ะ ลืม อ่ะคู่นี้เอาไป100 เดียว พี่ๆสมเด็จ นี่พุทธคุณไม่ต้องห่วงพี่ๆองค์นี้นะครับปี41นะ สภาพสวยเลย องค์นี้น่าจะปาจีนอ่ะ100แล้วต่อไปเป็นเหรียญมั่ง เหรียญก็จะมีอันนี้ ก็ยอมรับนะพี่ๆบางองค์ก็ไม่ได้รู้ทุกองค์นะอันนี้นี่ตระกูล ประจำตระกูลหลวงพ่อโสธรนะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นกะไหลนะ น่าจะเป็นกะไหลดูเป็นกะไหล นี่ประจำตระกูล แล้วก็อันนี้เมตตา มหานิยม ต่อโค้ดสภาพสวยเลยพี่ๆ อันนี้เป็นเสมา สวยเลย สองแล้วนะสามก็จะเป็นอันนี้ อันนี้ก็หลวงพ่อโสธรเหมือนกัน <coughs> สามองค์นี้ก็80 บาทนะพี่ๆ80 บาทเท่านั้นนะใครชอบใครไปต่อได้เอาไปพี่ๆ <coughs> ใครชอบใครเอาไปต่อได้ก็ ค่อยเอาไปอันนี้เป็นหลวงพ่อผาง อันนี้เป็น จะว่ายังไงอ่ะ ปีไหนอ่ะเนี่ย อันนี้ ก็ต้อง จะพูดว่ายังไงก็อันนี้ประกันแท้แต่ว่าไม่รู้ปีแล้วกัน นี่น่าจะเสริมนะ น่าจะเสริมนะพี่ๆ น่าจะเป็นปี116 18ไปแล้ว เนี่ยอย่างเงี้ยเก๊ทำไม่ได้เหรียญปั๊มแน่นอนพี่ๆ เหรียญออกจากบล็อกแน่นอนโอ้ยแมงอะไร นี่ผิวก็ยังสวยนะยังมีติดลุงวับๆเลยนะผิวอย่างนี้ ผิวตึงๆอย่างนี้พี่ๆนี่พิจารณา โอ้นี่ดูตรงนี้ ดูง่ายสุดๆนะครับ นี่ขอบตัด หูเจาะ นี่ใครรู้ค่อยเอาไปน่าจะเป็นถ้ามันเป็นปี18ก็ออกวัดป่าธรรมวิเวก แล้วก็จะมีออกวัดออกที่ปะทายก็มีนะออก เหรียญชก บางรุ่นก็จะตอกตรงนี้ใต้ตรงนี้ นี่แต่ตรงนี้ไม่มีนะครับนี่ อย่างนี้เอาไป100 เดียวพี่ๆสวยตรงนี้สวยสภาพสวย นี่ ปี1กว่าแน่นอน ต่อไป นะพี่ๆต่อไป
ทำไม ผมบ้า
อันนี้เป็นเหรียญเสมาเงินล้าน94 ปีหลวงปู่นาม พระอุปัชฌาย์นามสายสุพรรณบุรีนะวัดน้อยชมพู่พี่ๆนี่สภาพสวยไม่มีกล่องนะเสียดาย อันนี้เป็นเหรียญ ปี58นะพี่ๆหมายเลข number 2940ยันสวยมาก มีใครรู้จักหลวงปู่ไหม สายสุพรรณบุรีนะครับ นี่หลวงปู่นามเหรียญนี้ทันหลวงปู่นะพี่ๆบอกไว้ก่อนนะครับ หลวงปู่นามนะครับ ท่านเกิด2464นะครับมรณะปี2563นี่สวยๆเลยพี่ๆเสียดายไม่มีกล่องจมูกดีนะ นี่ เหมือนงานแกะมือเลยอะพี่ๆคล้ายๆงานแกะมือเลยแต่สวยแล้วกัน
ใส่รองเท้า ตรงนี้ใส่
นี่ เหมือนท่านจะเป็นเกจิ สายหลวง พ่อเนียมวัดน้อยนะหลวง ปู่สุข เนี่ยเหมือนสืบทอดแบบชั้นวิชามาอีกทีหนึ่งนะไม่ได้ศิษย์โดยตรงนะพี่ๆ นี่ ชาวสุพรรณบุรีก็น่าจะรู้นะประวัติท่านน่าสนใจมาก นี่โหสวยนะ เอา100 เดียว ไม่มีกล่องนะเอา100 เดียวใครรู้จักค่อยเอาไป แล้วก็ อันนี้ ได้มา5 องค์ พี่ๆเป็นเหรียญหลวง พ่อท่านลีนะ วัดอโศการามหลังข้างหลังหลวงพ่อ พระเจ้าอโศกมหาราชพี่ๆปี39 นี่เดิมๆเลยพี่ๆอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาไปทำลมดำเพิ่มหรือว่าอะไรนะแต่ลมดำแบบนี้เหมือนทำเพิ่มนะปกติที่ผมเจออ่ะ จะเจอแต่ผิวไฟล้วนๆเลยนะพี่ๆอันนี้เป็น เนี่ยปกติจะเจอแต่แบบนี้นี่ผิวไฟแบบนี้เลย อันนี้ไม่เห็นลมดำนะนี่เพิ่งเห็น นี่เพิ่งได้มา ข้างหลังพระเจ้าอโศก สภาพสวย
เอือ
สวยเดิม
เหรอ
จะมีนี่เหรียญนี้จะออกแดงๆหน่อย
สอเอือเสือ
ลมดำไม่ค่อยติดแต่
ปอเอือเปือ
สามเหรียญนี้ลมดำติด
ปอเอือเปือ
นี่ ติดเต็มเลย
จอ ไอใจ
นี่
จอ
ปี39นะอุ้ยองค์นี้ดำปึ๊ดเลย
จออะไรนะแม่ จอเอือเจือ
นี่
จอ
สาย ท่านก็เป็นเกจิสายหลวงปู่มั่นนะอีกองค์หนึ่งนะว่ากันว่า
ปอเอือ
ก็มันก็เป็นนี่นะ
สอ
เป็นประวัตินะบางคนก็บอกว่า
สี
ท่านมีพลังจิต
สออีสีรอเอือเหลือ
แก่กล้าที่สุดแล้วในสายหลวงปู่มั่นนะครับ พ่อท่านลีนะ เหรียญนี้ไม่ทันหลวงปู่นะหลวงปู่
แม่อะไรเหรอเนี่ย
มรณะตั้งแต่ปี04นู่นนะพี่ๆท่านเกิดตั้งแต่2450นู่นน่ะ นี่มรณะตั้งแต่ปี04ประวัติท่าน น่าสนใจ
เป็นแผลอะไรเหรอ
เอาไปเหรียญละจะแยกโซนยังไงวะเนี่ยเอาใครก่อนก็ ชอบก็เอาไปแล้วกันนะพี่ๆอ่ะจะมีอยู่5เหรียญเอาองค์ละ100 เอาองค์ละ100นะ
ภูมิแพ้ ภูมิแพ้
นี่ บางเว็บนี่ล่อเป็นพันเลยนะพี่ๆ บางเว็บนี่ล่อเป็นพันเลยนะ นี่แล้วแต่เครดิตเขานะครับนี่ขออนุญาตนะพี่ๆ เนี่ยให้ดูจริงๆนะ เนี่ย 1,200นะ มีคนซื้อไปแล้วนะครับ นี่ผมเอาแค่100เดียว เอาเหรียญละ100บางคนก็ขาย300 400แล้วแต่เครดิตนะครับ มีแค่5องค์เอาองค์ละ100 บาท หลวงพ่อตอนแรกผมนึกว่าท่านเป็นคนจันทบุรีนะ นี่ตอนแรกเข้าใจว่าท่านเป็นคนจันทบุรีเพราะว่าท่านมีวัดอยู่นู่นนะวัดป่าคลองกุ้งนะ ก่อนที่จะมาวัดอโศการามอ่ะอ๋อที่ไหนได้ท่านเป็นพอไปดูประวัติจริงๆท่านเป็นคน จังหวัดอุบลนะพี่ๆ อำเภอม่วง30จังหวัดอุบล ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน แล้วก็นี่ อันนี้จะเป็นแผ่นปั๊มปี35หลวงพ่อเกษมนะพี่ๆมีโค้ด นี่มีโค้ดหลวงพ่อเกษมเขมโกนะ นี่ใครอยากได้ไปเข้ากรอบไหมจมูกสวยนะ นี่จมูกสวย นี่โอ้โหดูง่ายสุดๆพี่ๆถ้าอย่างนี้ ถ้าพี่ๆดูออกอย่างนี้ได้นะดูได้เกือบทุกรุ่นอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยมันเก๊มันจะทำได้ไงมันทำไม่ได้นะทำได้แต่ไม่เหมือน นี่ ใครอยากได้ แผ่นปั๊มขนาด กรอบรูปตั้งโต๊ะอ่ะ ไม่ได้ใหญ่มาก อย่างนี้บอย พระรองเอา150นะพี่ๆเอา150นี่ใครอยากได้ไปใส่กรอบหรือว่าไปบูชานะครับ จัดไปนะครับหลวงพ่อก็ยังร้อนแรงต่อเนื่องเหมือนกันเหมือนเดิมนะหลวงพ่อเกษมนะครับ วันนี้ก็ไล่ครบแล้วไล่ครบแล้ว นี่โอ้ EP ก่อนขอประทานอภัยพี่ๆด้วยนะครับ ที่ปิดไปเดี๋ยวผมไปไล่ดูนะครับหลวง ที่ผมว่าจะแถมพระยันหลวงปู่ทวดไปนะลืมแถม ลืมแถมไปนะครับ เดี๋ยวถ้าไปไล่ดูแล้วว่าเป็นใครปิดไปเดี๋ยวผม จดไว้เดี๋ยวแถมไปให้ภายหลัง ลืมจริงๆทีแพ็คคนเดียวนะครับ อ่ะก็ไล่ครบแล้วนะพี่ๆชอบองค์ไหนชอบรายการไหน ก็ปิดมานะครับ EP นี้บอย พระรองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกัน EP หน้านะครับสำหรับใครที่รอพระเลี่ยมนะ ชุดเลี่ยมชุดพระ กล่องนะครับ รอ EP หน้านะพี่ๆ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ชอบก็คอยเอาไปนะครับ ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ